มา ผมว่าวางไว้ตรงนี้เลย
みんながそばにいてくれれば。
โอเค เชี่ยเอ้ยมันประตูผมอยู่ข้างนอกว่ะ
さようなら。無駄な努力をやめて。
เอาดิเอาดิ เอาดิสัตว์มากูมาละครึ่งหลอด
ร้อนดังกะไฟเยอร์
よし、出発だ。
เชี่ยเอ้ยบัฟสามอีก มึงจะรีบขึ้นไปไหนวะ คูลดาวนานสัตว์
裁きを受けよ。
ชิวๆอะครับ 20 วิ ประมาณ 20-30 วิอะครับผม
ベニー冒険団出発。
โยโย่สวัสดีครับผมมาพบกับ แอดออฟ อีกเช่นเคยนะครับ อยู่กับเกม Genshin Impact กันต่อคุณผู้ชมนะครับ ใน EP ที่ 18 แล้วนะครับสำหรับ EP นี้ก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามาแล้วนะครับ เรียกได้ว่าถูกใจสาย hardcore สุดๆคุณผู้ชม นะครับ เปิด F5 ขึ้นมานะครับ จะมีกิจกรรมใหม่นั่นก็คือบทแห่ง Symphony นั่นเองนะฮะ หรือว่า Hyptostatic Symphony นะครับ บอกเลยว่าดุเด็ดเผ็ดมันอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งกิจกรรมเนี้ยเขาจะให้เรานะฮะทำการตีบอสนะครับของแต่ละวันที่มันเปิดเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับ เปิดทั้งสิ้นเนี่ยประมาณ 2 สัปดาห์ 15 วันนั่นเองนะครับ เราสามารถกดไปที่ตำแหน่งท้าทายได้นะครับ มันก็จะบอกจุดอยู่นะครับว่านี่เลยวันแรกมันก็จะให้ มาลงตรงนี้นะครับซึ่งก็เนี่ยทางเข้า dungeon น่าจะอยู่ตรงนี้แหละคุณผู้ชมยาวๆไปนะครับก็กด teleport ไปได้เลยนะครับมาถึงเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมที่ผมยืนอยู่นะครับแล้วก็คุยเข้าไปด้านในนะครับก็จะสามารถเข้าไปที่ตัวของหน้ากิจกรรมได้นะครับซึ่งเนี่ยมันจะมีทั้งหมดเนี่ย7ตัวนะครับ1 2 3 4 5 6 แล้วก็7นะครับซึ่งน่าจะเปิดไปทีละวันเนี่ยอีก1ชั่วโมงปลดล็อกนะครับแล้วก็อีก1วัน2วัน3วัน4วันก็น่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับถึงจะปลดล็อกครบพอดีนะครับหน้าที่ของเราคือเราต้องตีบอสไปเรื่อยๆนะครับแต่ละวันเนี่ยเพื่อทำการเก็บแต้มนะครับเอาไปแลกของรางวัลตรงนี้เองคุณผู้ชมนะครับรางวัลเนี่ยได้มาจากการเก็บแต้มนะครับสะสมไปเรื่อยๆนะครับตามแต้ม Max ที่เราสามารถทำได้ในแต่ละบอสนะครับเพื่อปลดล็อกรางวัลรับฟรีไปเรื่อยๆนะครับอย่างผมเองเนี่ยก็ตีได้ maximum ของตัวแรกไปแล้วตามที่เห็นในคลิปข้างต้นเลยนะครับซึ่งเป็นย้อนหลังจาก live stream ผมเล่นในไลฟ์ไปเขาขี้เกียจเล่นใหม่เอาย้อนหลังมาเลยแล้วกันนะครับก็นั่นคือทีมที่ผมใช้ผ่านนะครับก็ทำการเก็บไปเรื่อยๆนะครับโดยที่รางวัล maximum เนี่ยอยู่ที่ 20,000 แต้มคุณผู้ชมนะครับ 20,000 แต้มเนี่ย ถ้าเราหาร 7 คุณผู้ชมเนี่ยจะต้องทำขั้นต่ำนะครับอยู่ที่วันละ 2,857 แต้มก็เกือบ 3,000 คุณผู้ชมนะครับในการตีบอสโดยเฉลี่ยแต่ละวันนะครับเพื่อเอาค่าต่ำสุดนะครับมาเก็บรางวัลให้ครบนั่นเองคุณผู้ชมนะครับผม โอเคทีนี้บอสเนี่ยนะครับก็ถ้าเกิดใครที่เล่นก่อนหรือหลังเนี่ยมันกลัวจะเสียเปรียบได้เปรียบกันไม่เป็นไรนะครับก่อนที่เราจะเข้าไปเล่นเนี่ยมันจะมีปุ่มเลือกระดับความยากนะครับเพื่อเข้าไปใส่ความยากซึ่งโมเดลเนี่ยเป็นโมเดลตั้งแต่ฮงไกแล้วนะครับมันเคยมีมาตอนนั้นเลยนะครับแล้วก็ตัวละครโบนัสกิจกรรมเนี่ยนะครับตอนนี้นะที่เห็นใน Day 1เนี่ยมันจะมีการวีนะครับมีเซี่ยงหลิงมีดิลุกแล้วก็มี ชงหวินนะครับน้องไอติมของเรานะครับผมก็ตัวละคร4ตัวนี้นะครับจะทำ damage เพิ่มขึ้นในกิจกรรมนี้ 20% คุณผู้ชมนะครับผมก็ตัวแรกเนี่ยเป็นบอสไฟฟ้านะฮะลูกบาศก์ที่เราตีกันแต่บอกแล้วว่าเก่งขึ้นเยอะนะครับโอเคทีนี้เรากดที่เลือกเลยนะครับผมมันจะมี ด้านขวาบนก่อนอันดับแรกเป็นตัวของ difficulty หรือว่าระดับความยากที่เราเคยเล่นเกม RPG ทั่วไปนะครับว่าจะเอาแบบeasy mode นะครับหรือว่าธรรมดานะครับ normal หรือว่า hard เป็นยากแล้วก็เป็นขั้นเทพซึ่งในฮงไกเนี่ยจะเขียนว่า supreme ผมไม่รู้ว่าอังกฤษอันนี้เขียนว่าอะไรนะครับก็ตัวคูณคะแนนเนี่ยมันจะคูณเพิ่มให้ด้วยนะครับจากตัวของระดับความยากที่เราใส่เข้าไปนะครับยิ่งเราใส่ยากเยอะเท่าไหร่เนี่ยแต้มยิ่งเยอะเท่านั้นนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราเลือกระดับยากมากแค่ไหนเนี่ยตัวคูณจะยิ่งทวีคูณเพิ่มเข้าไปนะครับอย่างง่ายเนี่ยคูณ1ก็คือไม่ได้คูณอะไรนะครับธรรมดาเป็น 1.5 นะครับยากเป็น 2.5 แล้วก็ขั้นเทพเป็น 4.5 นั่นเองนะครับ สองโหมดแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของเวลา นะครับว่าเวลาเนี่ยจะเอาเท่าไหร่นะครับมี300 วิหรือว่า 5 นาที 3 นาที 2 นาทีนะครับก็ถ้าใส่ maximum สุดเนี่ยคือ 2 นาทีนะครับผมก็เลือกได้นะครับเวลา 1 อันนะครับผมก็น้อยสุดคือ 2 นาที 200 แต้มนะครับแล้วก็มีเพิ่มเลือดบอสนะครับเพิ่มเลือด 25% 50% 100% นะครับเอาเท่าไหร่ก็ว่ากันผมก็เอาไปที่2 เท่าเลย 100% ได้ 200 แต้มนะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยมันจะมีต้านทานน้ำแข็งเพิ่มขึ้น 50% ต้านกายภาพ 50 ผลของฮิวนะครับเบาลง 40% นะครับก็เราฮิวเบาลงนั่นเองนะครับถ้าเกิดเลือดทีมเราต่ำกว่าครึ่งนะครับโจมตีลดอีก 25% นะครับลด crit damage ของทีมอีก 50% นะครับผม ประสิทธิภาพการฟื้นฟูพลังงานหรือว่า Energy Recharge เก็บ ulti นะครับยากขึ้นด้วยนะครับลดลง 80% โอ้ my god นะครับแต่ว่าตอนเข้าไปเนี่ยมันจะยืนเฉยๆเพื่อรีเลือดกับ ulti แล้วก็ชุบได้บอกเลยว่าดันเนี่ยเอาไว้ชุบได้คุณผู้ชมนะครับบางทีเราไปทำอะไรมาตีบอส เทส เดเมจก็ warp เข้าดันเนี่ยมาชุบมาเติม ulti โคตรดีเลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเปลี่ยนตัวละครปุ๊บนะฮะตัวละครในทีมของผู้เล่นจะโดน damage แรงขึ้น 25% และ stack ได้ถึง 4 ครั้ง แปลว่าเรายิ่งสับเนี่ยครบ 4 ทีเมื่อไหร่โดน damage แรงขึ้น 2 เท่า โอ้ my god นะครับแล้วก็บอสตีแรงขึ้น 50% นะครับวิ่งช้าลง 20% นะฮะวิ่งแล้วตัวละครทั้งหมดในทีมโดน damage เพิ่มอีก 75% 10 วินาทีวิ่งก็ยิ่งโดนแรงนะครับและ cooldown skill E นะครับ skill ธาตุคือ skill E นะเพิ่มขึ้น 100% หรือว่า 2 เท่า นี่คือความยากทั้งหมดที่เราสามารถ add on เพิ่มเข้าไปได้นะครับเรียกว่า top up ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเห็นไหมยิ่งใส่ปุ๊บเนี่ยมันก็จะยิ่งเก่งขึ้นนะครับเราจะกากลงเรื่อยๆนะครับแล้วก็คะแนนจะเพิ่มขึ้น maximum อยู่ที่ 4,275 คะแนนก็คือ top สุดที่ทำได้ณดันนี้ ซึ่งผมก็ได้มาเรียบร้อยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมันยากไปเนี่ยมันยังมีการลดแต้มด้วยนะครับในการเอาเลือดมากกว่า 90% นะครับอัตรา cri เพิ่ม 10 crit damage เพิ่ม 20 นะครับถ้าติ๊กปุ๊บก็คะแนนลดไป 50 คะแนนนะครับก็หายไปกับตัวคูณอีกนะคุณผู้ชมมันคูณอยู่ 4.5 เห็นไหมมันก็จะหายไปเยอะพอสมควรนะครับประมาณ225 เลยนะครับแล้วก็มีโล่แข็งขึ้น 30% ถ้าเกิดติ๊กก็ทำให้คะแนนลดลงนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ความสามารถของคุณผู้ชมแล้วว่าจะลุยได้แค่ไหน อันนี้ก็ผมติ๊กมาเต็มที่นะครับโอเค ทีมก็เห็นไปแล้วนะครับอันนี้อธิบายเพิ่มเติมนะ ทีนี้ผมจะมาเปิดตัวของตัวละครให้ดูแล้วกันนะครับว่าทีมที่ผมใช้เนี่ยใส่อะไรบ้างนะครับเริ่มที่หนิงกวงคนดีคนเดิมของผมนะครับตัวอวยที่เล่นมาเนิ่นนานก็เมื่อไหร่ที่ใส่เดี่ยวกับบอสเนี่ยบอกเลยหนิงกวงนี่ต้องมา number one อย่างแน่นอนนะครับก็เวล 90 นะครับอาวุธเป็นวิซิตนะครับขัด5นะครับหรือว่าหนังสือ 4 ดาวออฟคิดเมจนะครับก็จะมี skill นะฮะเป็นสุ่ม buff อยู่ 3 แบบ คือถ้าเกิดออก1คเบตจะเป็นเพิ่มโจมตี 120 นะครับถ้าเกิดเป็นออก2คเบตก็คือแรงสุดได้โบธาตุ96 นะครับแต่ถ้าเกิดออก3คเบตคือเกลือสุดสำหรับหนิงกวงเพราะว่าชำนาญธาตุเพิ่มขึ้น 480 นะครับมันไม่ได้ทำให้หนิงกวงตีแรง แต่มันทำให้โล่แข็งขึ้นเฉยๆนะครับผมซึ่งเราก็ไม่ได้เอาโล่มายืน กระถึงมอนแต่อย่างใดนะครับเราต้องการจะปิด damage เร็วนั่นเองก็อาจจะต้องRNG นิดนึงนะครับเล่นหลายรอบนะครับให้มันออก 1 กับ 2 บ่อยๆถือว่าดีทุก30 วินาทีจะเกิด buff เป็นเวลา 10 วินะครับอันนี้คือออฟนะฮะของที่ขัด 5 ขัดเต็มแล้วนะครับก็กำลังมีแผนจะปลด 90 อยู่เหมือนกันนะครับ อาติแฟ็คก็เป็นเซตเดิมนะครับ ulti นะฮะกับโบหินนะครับแต่ว่า อาติแฟ็คเนี่ยมีการอัปเกรด 1 ชิ้นนะครับผมจากคลิปที่ผมเคยทำรีวิวนะครับชิ้นอื่นเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือถ้วยหินผมได้มาใหม่แล้วสีทองสักทีนะฮะอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับก็จะเน้นเป็นพวกโจมตีเปอร์เซ็นต์ crit rate crit damage นะครับผมแล้วก็ช่อง 3 ใส่โจมเปอร์เซ็นต์ช่อง 4 ใส่โบหินนะครับผมสีทองและอัปเกรดมาเรียบร้อยแล้วก็ช่องที่ 5 ใส่อัตรา cri นะครับเพราะว่าสมุดเป็น crit damage ไปแล้วนะครับก็เลยใส่ช่อง 5 เป็น crit rate ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันไม่สัมพันธ์กันแล้วก็มันจะไม่ค่อยติด cri นั่นเองนะครับก็กลุ่มดาวปลดเต็มเรียบร้อยนะครับพรสวรรค์ก็อัพมาที่ 6 7 7นะครับแล้วก็ปลดหมู่ดาวเนี่ยบวกอีก3ก็เป็น10กับ10ก็คือ7กับ7ถ้าเกิดเป็นเลขดิบนะครับก็ผมกำลังมีแผนจะปลดเพิ่มอยู่เหมือนกันเพราะว่ามีล็อกเก็ตเยอะมากนะฮะเดี๋ยวอัพให้ตันไปเลยทั้ง E ทั้ง Q เพราะว่าเป็นตัวอวยผมนั่นเองนะครับผมโอเค ต่อไปเป็น Albedo นะครับอันนี้ก็เป็น Albedo ตัวเดิมเป๊ะๆทุกอย่างเหมือนเดิมที่เคยทำรีวิวไปนะครับ Albedo 90 Def สุทธิอยู่ที่ 2006 26นะครับเป็นสายดอกเปรี้ยวาง E เท่านั้นนะครับอาวุธเป็นอาวุธ 3 ดาวเหมือนเดิมนะครับ Harbinger of Dawn นะครับที่ต้องเลี้ยงเลือดมากกว่า 90% Crit Rate เพิ่มขึ้น 28% ที่ขัด5ตัวของกระบี่สีฟ้าอันนี้นะครับแล้วก็ออฟหลักได้เป็น crit เดเมจ 42.7 นะครับอันนี้คือเวล 80 นะคือผมเนี่ยปลดขึ้น 90 ไปแล้วแต่ว่ามันเปลืองหินน่ะก็เลยยังไม่ได้กินนะครับช่างมันแรงขึ้นมาไม่ได้เยอะหรอกนะครับก็เลยไม่ได้กินเอาไว้ที่ 80 นั่นเองนะครับก็ อาติแฟ็ค ใส่เซตเดิมอันนี้ที่เคยรีวิวไปแล้วนะครับเป็น2หิน2 Noblesse ซึ่งมีแผนจะเปลี่ยนอยู่แต่ว่ายังไม่ได้ออฟสวยๆเลยคุณผู้ชมนะครับแม้ว่าจะฟาร์มมาเยอะแยะมากมายแล้วก็ตามทีนะครับก็ยังใส่เป็นเซตเดิม ล้วนๆนะครับที่เล่นเป็นสายดอกเปรี้ยนะครับใส่ def ใส่ def แล้วก็ใส่ def นะครับชิ้นเดิมทุกอย่างในคลิปที่แล้วเลยนะครับผมรีวิวไปแล้วเซตนี้นะฮะมีแผนจะเปลี่ยนอยู่แต่ถ้าเกิดเปลี่ยนเมื่อไหร่เดี๋ยวรีบเอามารีวิวอย่างแน่นอนนะครับหมู่ดาวไม่ได้ปลดนะครับเหมือนเดิมใส่ดอกเปรี้ยตัวดีตัวเดิมนะครับแล้วก็พรสวรรค์เท่าเดิมเป๊ะ186นะฮะเน้นอัพดอกเปรี้ยนำเพราะว่าผมเอามาแค่วาง E นะครับแล้วก็ไม่ได้เอามาตีแต่อย่างใดคิวเคิลก็ไม่ต้องใช้อะไรมากมายแค่วางดอกเปรี้ยก็โอเคละนะครับต่อไปเบนเน็ตนะครับผมทุกความสำเร็จมีเบนเน็ตเสมออย่างแน่นอนนะครับในการ read attack นะฮะที่เวอร์วังอลังการกับตัวสีดาวตัวนี้ฮิลได้ด้วยนะครับ boost attack เพื่อนได้เป็นอย่างดีมากๆเลยนะครับก็ยังคง 70 เท่าเดิมอยู่ตามที่เคยทำคลิปรีวิวไปนะครับอาวุธใส่เป็นFeathering Desire อันนี้เนี่ยจะเป็นดาบกิจกรรมล่าสุดของWhite Print and Shock นะครับที่เป็นของ Albedo นะฮะเป็นดาบฟรีจากกิจกรรมนะครับแจกฟรีทุกคน 4 ดาวและขัดเต็มได้นะครับไม่ต้อง เปิดกาชาเสียตังค์สายฟรีก็มีได้ทุกคนนะครับแล้วก็ผมอัพ 90 เต็มมาเพราะว่าตอนกิจกรรมเนี่ยมันมีตัวของผลึกอะแจกจากกิจกรรมแลกมาได้ฟรีๆจนขัดเต็มได้ก็คือเป็นอาวุธฟรีที่ดีมากกับเบนเน็ตนี่คือสุดยอดนะครับผมใช้แทนดาบ Skyward Blade ไปแล้วอะนะครับคือทิ้งดาบ 5 ดาวเลยอะใช้อันนี้4ดาวขัดเต็มเนี่ยมันกินหินน้อยมากถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ยอัพช่วงกิจกรรมคือแบบ very good นะครับก็ได้ออฟหลักเป็นฟื้นฟูพลังงานนะครับ 45.9 ที่เวล 90 โจมตีพื้นฐาน 510 นะครับส่วนอันนี้ก็ช่างมันนะครับไม่ได้ใช้ผมเอามาแค่เอาออฟฟื้นฟูหรือว่า ER นั่นเองแล้วก็โจมตีพื้นฐานที่เยอะนั่นเองนะครับผม Artifact ยังใส่เซตเดิมนะครับเป็น4 Noblesse สายซับนะครับ Artifact คู่บุญเบนเน็ตนะฮะก็จะเน้นเป็นเลือดแล้วก็ฟื้นฟูพลังงานนะครับ Artifact ผมก็ไม่ได้สวยอะไรมากมายบางอันยังตีไม่เต็มด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าใช้ไปก่อนนะฮะช่อง 3 ก็ใส่เป็นฟื้นฟูพลังงานนะครับสีทองได้เป็น 51.8 นะครับแล้วก็ช่อง 4 เป็นเลือดช่อง 5 ผมจะใส่เป็นโบฮิลแต่ว่าพอดีเซตเนี้ยผมยังหาโบฮิลไม่ได้นะครับก็เลยยังไม่ได้เปลี่ยนแล้วก็เลยไม่ได้ตีบวกอันนี้ด้วยนะครับผมตั้งใจจะใส่โบนัส ฮิลนั่นเองนะครับเพื่อให้เบนเน็ตมันฮิลแรงนะฮะอ่ะ แล้วก็หมูดาวผมปลดไว้5นะครับเพราะว่าตู้เบนเน็ตได้ผ่านมาแล้วแต่ว่าผมไม่ปลด6นะครับเพราะว่ามันจะมีปัญหากับการเล่นทีมเลขขาวตัวอื่นของผมอย่างเช่นถ้าเกิดผมเอาเบนเน็ตไปเล่นกับเคอร์ฉิงเมื่อไหร่คือชิบหายเลยเพราะว่ามันจะเอาไปเคลือบดาบไฟให้เคอร์ฉิงซึ่งเคอร์ฉิงผมเนี่ยมันเป็นสายขาวผมไม่ต้องการให้มัน <laughs> ไปเป็นเคลือบดาบไฟก็เลยไม่อัพนะครับไม่งั้นเนี่ยชีวิตเปลี่ยนอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็พรสวรรค์อัพเป็นเหมือนเดิมเลยก็คือ1 1แล้วก็6นะ6บวก3เป็น9นะครับอันนี้ก็ยังไม่ได้ปลดอะไรเพราะมันอัพตันได้แค่นี้นะครับเพราะว่าผมไม่ได้ปลด80นั่นเองสุดท้ายดีลุกนะครับเป็นดีลุกตัวเดิมเลยที่ไม่ได้ปรับอาติแฟกต์อะไรเลยนะครับจากคลิปแนะนำนะฮะในประมาณ2เดือนที่แล้วได้มั้งนะครับก็เวล90เหมือนเดิมนะครับแล้วก็อาวุธยังคงเป็น Wolf Gravestone นะครับดาบ Wolf ของเรานะครับก็ที่เวล80ทุกอย่างเหมือนเดิมเป๊ะออฟโจมเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีเพิ่มโจม20แล้วก็ถ้าเกิดตีมอนที่ได้ต่ำกว่า30นะครับก็ได้ตัวของ buff โจมตีให้เพื่อนซึ่งอันนี้ผมไม่ได้ซีเรียสหรอกผมเอามาแค่ปานกไฟนะฮะตอนที่มันต้องเก็บสเก็ตตอนสุดท้ายเลยที่บอสมันตายนะครับต้องไล่ตีพวกผลึกไฟฟ้าให้หมดก็ดีลุกปานกคือกวาดเรียบเลยนะครับแล้วก็ artifact ก็ยังเป็นอันเดิมคือดีลุกเนี่ยเป็นตัวที่ผมเนี่ยไม่อยากเปิด artifact ที่สุดแล้วเพราะว่ามันกากนะครับมันคือมันทุเรศอะแล้วไฟมันเป็นดันที่ผมยกให้เป็นดันที่เกลือที่สุดแล้วนะครับฟาร์มให้ตายมันก็ Lava Walker นะฮะออกมาก็คือออฟกากทุกอันโอ้โหสุดๆไปเลยมันก็เป็นอะไรที่แย่มากนะครับอันนี้คือเซตเดิมล้วนๆนะครับไม่อยากจะเปิดให้ดูเลยแต่ก็เปิดก็ได้นะครับของเก่าหมดเลยไม่มีการอัปเดตอะไรเพราะว่าไม่ได้ไปฟาร์มดันไฟเลยนะครับผมอ่ะประมาณนี้เนี่ยดูดิแต่ละอันโดยเฉพาะอันนี้ครับสุดยอดแห่งความกากฮะโอ้โหถ้วยไฟโบไฟแล้วก็อันนี้อัตราคีสีม่วงน่าเกลียดปะคือคีเดเมจก็ไม่ได้ใส่อะใส่อัตราคีสีม่วงแล้วดีลุกมันก็เป็นอัตราคีอยู่แล้วอะจะร้องไห้ก็ปลดศูนย์เหมือนเดิมนะครับยังคงเก็บไว้ในคลังอยู่แม้ว่าตาเอกจะรู้ก็ตามว่าผมมีปลด6 <laughs> นะครับแล้วก็พรสวรรค์ก็เท่าเดิมเท่าเดิมไหมอันนี้ไม่เท่าเดิมนะเพราะว่าผมเพิ่งอัพเพิ่มมานะครับเป็น688ก็อัพจนสุดนะครับของการใช้ขยะ1ชิ้นเพราะว่าถ้าเกิด8ขึ้น9เนี่ยมันจะต้องใช้ขยะบอส2ชิ้นแล้วนะครับผมก็เลยยังไม่ได้อัพมากมายเพราะว่าดีลุกตอนนี้ผมก็อาจจะไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเล่นแต่น้องการบีนั่นแหละนะครับผมอันนี้คือตัวละครที่ใช้ส่วนตัว meta ที่หลายๆคนแนะนำเนี่ยนะครับก็ จะมีพวกน้องคลีนะครับน้องคลีนี่คือเขาบอกว่า the best เลยซึ่งผมเนี่ยปั้นมาแต่ไม่ได้เล่นเพราะว่ารำคาญนะครับมันเล่นไม่เข้ามือเพราะผม main หนิงกวงไงมันยิงไกลอะคลีมันเป็นสื่อเวทสายตีใกล้อย่างกับถือดาบวูฟก็เลยไม่ได้เล่นนะครับแล้วก็สิงชิวก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างOP ในที่นี่เหมือนกันนะครับเพราะว่า damage แถมจากดาบน้ำนี่ OP สุดๆไปเลยนะครับผมอ่ะ อันนี้ก็ตัวของ สิงชิวของผมนะซึ่งเดี๋ยวผมจะเอามารีวิวแยกเป็นคลิปไกด์แนะนำอย่างแน่นอนเพราะผมปั้นเสร็จมาหมดแล้วนะครับสิงชิวนี่คือสุดยอดเลยนะครับอัพมาพร้อมใช้เรียบร้อยแต่ว่า stat อาจจะไม่ค่อยสวยมากแต่ก็ไม่เป็นไรเล่นไปก่อนนะครับโอเคนี่ก็คือตัวของ stat กับของสวมใส่แล้วก็อาวุธต่างๆที่ผมเอามาโชว์ให้ดูจากคลิปนะครับผมก็อธิบายไว้แค่นี้แล้วกันนะครับเป็นคลิปสั้นๆที่เอามาฝากเดี๋ยวจะไล่ทำซีรีส์ของ
痕跡を残さないわ。
ไอ้เจ้าHyptostatic Symphony เนี่ยให้ครบเลยเพราะว่าแต่ละวันเนี่ยมันน่าจะเจอไม่เหมือนกันถ้าเจอบอสหินเนี่ยผมน่าจะตัวแตกอะนะครับผมเพราะว่าหนิงมันลงไม่ได้ไงอาจจะดูว่า buff เอยอะไรเอยมันเป็นยังไงนะครับเพราะว่ามันคงมี buff ไม่เหมือนกันแล้วก็มีเพชรแจกด้วยนะครับนี่เลยปลดล็อก1ชั่วโมงเนี่ยมีเพชรแจกการท้าทายทุกวันเลยนะครับผมก็7วันวันละ60เพชร420เพชรนะครับรวมถึงของรางวัลที่สามารถแลกได้นะฮะจากการที่เราเนี่ยเก็บสะสมคะแนนนะครับการทำความยากแล้วก็เอาไปปลดล็อกของรางวัลตามนี้นะครับมีทองอยู่ 20,000นะฮะทั้งสิ้นเนี่ยกี่ขั้นนะ4 5 6 7 8 9 10 13 16 17 18 18 ขั้นนะคุณผู้ชมนะครับ 20,000 ก็เป็น 360,000 ได้อะแล้วก็มีสมุด EXP สมุด Up Skill มีบัตรด้วยนะครับที่ 14,000 แต้มนะฮะมีบัตรพิเศษนะครับผมของลายนามบัตร Hypostasis นะครับแล้วก็หินอัปเกรดสมุดต่างๆมากมายโอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้สั้นๆเท่านี้แล้วกันนะครับเอามาแนะนำเก็บตกให้เผื่อใครที่ยังไม่ผ่านก็หวังว่าจะเป็นแนวทางได้นะครับขอบคุณทุกคนรับชมด้วยนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปดีมันนะครับจากเกม Genshin Impact ได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจ้า
เติมเงินเกมด้วย gift card ทั้งระบบ iOS และ Android สั่งซื้อผ่านเว็บ CGC Thailand ราคาถูกส่งไว รับโค้ดได้ภายใน 5 นาที ประหยัดสูงสุดถึง 14%เติมเองได้ปลอดภัยแน่นอน